บก.WARประเด็นขอเสนอ สรุปคดีซิตี้ชนะพรีเมียร์ลีกชี้ทิศทาง 115 กระทงพร้อมชิ่งกระทบทีมอื่นแมนซิตี้นะครับชนะคดีพรีเมียร์ลีกซึ่งมีการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับโดยคดีนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่อง 115 กระทงที่หลายคนกำลังลุ้นนะครับไอ้115 กระทงเนี่ยเดี๋ยวจะประกาศผลต้นปีหน้าแต่มันก็อาจจะเป็นการชี้ทิศทางในอนาคตได้ซึ่งวันนี้ขอบสนามจะสรุปเรื่องนี้ให้ฟังแบบโคตรละเอียดเลยครับสิ่งแรกที่เราต้องรู้นะครับก็คือคดีที่ซิตี้ชนะหนนี้เรียกว่ากฎควบคุมมูลค่าสปอนเซอร์หรือว่า APT นั่นเองพรีเมียร์ลีกเนี่ยเขาเข้มงวดกฎนี้ตั้งแต่กลุ่มทุนซาอุเข้ามาเทคโอเวอร์นิวคาสเซิลนะครับซึ่งพรีเมียร์ลีกเขาก็กลัวว่าเจ้าของนิวคาสเซิลที่รวยเป็นอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยจะเอาบริษัทในเครือมาสนับสนุนสโมสรด้วยวงเงินที่เวอร์เกินความเป็นจริงนี่คือเหตุผลครับที่ทำให้นิวคาสเซิลที่รวยสุดๆแต่ยังลืมตาอ้าปากได้ช้านอกจากจะต้องสู้กับกฎ PSR ที่จ้องจะตัดแต้มแล้วยังต้องสู้กับกฎ APT ที่มาจำกัดการเติบโตของพวกเขาอีกพรีเมียร์ลีกยังมีการปรับมาตรการ APT ให้เข้มงวดมากขึ้นด้วยนะครับโดยเพ่งเล็งไปที่แมนซิตี้เพราะว่ากลัวว่าซิตี้เนี่ยจะใช้ trick เอาเจ้าของเนี่ยเอาเงินบริษัทในเครือมาสนับสนุนสโมสรแบบเวอร์ๆอีกทีซึ่งพอเป็นเช่นนั้นเนี่ยซิตี้เขาก็เลยเสียผลประโยชน์ครับจากตัวเลขเงินสนับสนุนของพวกเอติฮัดหรืออาบูดาบีแบงค์ที่มันควรจะเยอะจนน่าพอใจแต่เจ้ากฎ APT นี่แหละจะเข้ามาควบคุมมันไว้จะมีหน่วยงานอิสระมาคอยประเมินว่าตัวเลขที่ควรจะเป็นมันควรจะกี่ล้านปอนด์กันแน่ซึ่งถ้าประเมินว่าน้อยรายได้ของซิตี้ในบัญชีกฎควบคุมการเงินก็จะลดน้อยลงตามไปด้วยนะครับซิตี้เองเสียผลประโยชน์แบบเต็มๆครับก็เลยยื่นฟ้องพรีเมียร์ลีกมีการสู้คดีกันหลายเดือนจนสุดท้ายพวกเขาเป็นฝ่ายชนะอย่างเป็นทางการนะครับส่วนเหตุผลที่ซิตี้ชนะหลังจากที่ปีเตอร์โบ๊ทได้อ่านรายงานของสื่อ tier สูงหลายสำนักเหตุผลหลักนะครับคือศาลก็มองว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยจ้องเล่นงานแบบเลือกปฏิบัติแล้วก็ไม่ได้มองว่ามูลค่าของสปอนเซอร์แมนซิตี้มันเวอร์เกินไปรวมถึงการออกกฎอะไรพวกนี้เนี่ยมันเป็นการออกกฎหลังจากที่สโมสรเขาบรรลุข้อตกลงกับสปอนเซอร์ไปหมดแล้วมันถือเป็นการมาแก้ไขปัญหาในภายหลังโดยไม่ได้บอกก่อนนั่นเองนอกจากนี้ครับอีกข้อที่สำคัญมากๆนะครับก็คือทีมกฎหมายซิตี้เนี่ยสู้คดีด้วยการบอกว่าพรีเมียร์ลีกเองนั่นแหละที่ละเมิดกฎของตัวเองที่ผ่านมานะครับมีหลายสโมสรที่กู้เงินเจ้าของสโมสรมาใช้เงินเหล่านี้เอาไปซื้อนักเตะไม่ได้ก็จริงแต่เอาไปปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวกของสโมสรได้ซึ่งเป็นเงินกู้ไร้ดอกเบี้ยเช่นเอเวอร์ตันนะครับกู้เจ้าของไป451ล้านปอนด์ไบรตัน373ล้านปอนด์อาร์เซนอล259ล้านปอนด์ซิตี้มองว่าอันเนี้ยมันก็เป็นเงินอัดฉีดจากเจ้าของสโมสรทำไมพรีเมียร์ลีกไม่ว่าอะไรแต่พอเป็นแมนซิตี้ใช้บริษัทในเครือเจ้าของมาเนียน boost สปอนเซอร์ให้กลับจ้องจะเล่นงานศาลก็เห็นด้วยกับซิตี้ในการโต้แย้งครั้งนี้นะครับคือทำไมพรีเมียร์ลีกลืมตาเคสซิตี้แต่กลับไปหลับตาเคสอื่นๆศาลก็เลยให้ซิตี้เป็นฝ่ายชนะนั่นเองและมันอาจจะมีผลต่อทีมอื่นด้วยนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไป เงินกู้จากเจ้าของตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับมันอาจจะต้องมีดอกเบี้ยคุณจะมากู้ฟรีแล้วก็ผ่อนจ่ายเกิน10 ปีอะไรแบบนี้มันอาจจะทำไม่ได้พรีเมียร์ลีกจะมีการเร่งประชุมเพื่อหาจุดลงตัวเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับแต่สื่ออย่าง The Times เนี่ยเขาคาดการณ์ว่าดอกเบี้ยจากการกู้เจ้าของเนี่ยนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปไม่นับอดีตนะครับอะไรที่ผ่านมาแล้วก็ปล่อยผ่านไปแต่นับจากนี้จะต้องเอาตัวดอกเบี้ยไปลงบัญชีรายจ่ายกฎการเงินด้วยเช่นถ้ามีสโมสร A กู้เงินเจ้าของมา100 ล้านปอนด์หากเป็นอดีตคุณไม่ต้องจ่ายดอกเลยจะผ่อนนานแค่ไหนก็ผ่อนได้แต่จากนี้เป็นต้นไปถ้าสโมสร A กู้เงินขนาดนั้นและผ่อนจ่ายหลายปีเนี่ยดอกเบี้ยมันก็ต้องสูงมากยิ่งขึ้นและดอกเบี้ยตรงนี้พอมันสูงขึ้นนะครับดอกเบี้ยตรงนี้จะนับเป็นหนึ่งในรายจ่ายของกฎควบคุมการเงินด้วยเรียกว่าถ้ากู้เยอะดอกเยอะผ่อนหลายปีตัวเลขดอกเบี้ยตรงนี้มันก็จะมหาศาลจนทำให้ทีมทีมนั้นบัญชีตัวเลขกฎ PSR หรือกฎควบคุมการเงินของพรีเมียร์ลีกเนี่ยอาจจะติดลบได้เยอะเลยทีเดียวเรียกว่าการโจมตีดอกนี้ของซิตี้นะครับกระทบใส่เอเวอร์ตันไบรตันและอาร์เซนอลแบบเต็มๆด้วยจากนี้นะครับหลายๆทีมที่กู้เงินจากเจ้าของสโมสรมาเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังในการกู้เงินจากเจ้าของมากขึ้นมันไม่เหมือนแบบยุคของโรมันอับราโมวิชแล้วครับให้ยืมตลอด18 ปีกับเชลซี 1,500 ล้านปอนด์ไม่มีดอกสักปอนด์แถมไม่ต้องคืนด้วยเพราะเสี่ยหมียกหนี้ให้หมดถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของวงการฟุตบอลนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปสิ่งที่ต้องตามกันต่อหลังจากนี้นะครับคือพอซิตี้เขาชนะคดี APT แล้วเนี่ยมันจะมีผลต่อ 115 กระทงมากน้อยแค่ไหนแต่ผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าตอนนี้พรีเมียร์ลีกเสียหน้ามา2เคสแล้วครับตั้งแต่เคสของเลสเตอร์ซิตี้แล้วต่อด้วยเคส APT กับแมนซิตี้ซึ่งถ้าให้วิเคราะห์จากการที่ผมติดตามข่าวมาตลอดนะครับผมจะอธิบายให้ฟังก่อนนะครับว่า 115 กระทงของซิตี้เนี่ยมันแบ่งออกเป็น 3 หมวดใหญ่หมวดแรกนะครับก็คือการเนียนอัดฉีดเงินจากบริษัทในเครือเจ้าของสโมสรเจ้าของโอนเงินให้บริษัทลูกและบริษัทลูกเอามา support ซิตี้เพื่อซื้อนักเตะอีกทีอันนี้คือหมวดแรกหมวดต่อมานะครับก็คือการจ่ายเงินให้นักเตะและเอเย่นนอกระบบคือลงบัญชีในบัญชีกฎควบคุมการเงินให้ดูเหมือนไม่เยอะแต่ไปเนียนจ่ายข้างนอกให้เยอะแทนเป็นการแต่งบัญชีเลี่ยง PSR นะครับซึ่งสื่อเดอะไทม์บอกว่าเคสที่ชัดเจนเนี่ยจะมีโรเบโตมันชินีกับยายาตูเร่นะครับอดีตกุนซืออดีตนักเตะของแมนซิตี้ที่มีการจ่ายเงินนอกระบบนั่นเองและหมวดสุดท้ายนะครับคือการไม่ให้ความร่วมมือด้านเอกสารพรีเมียร์ลีกพยายามขอหลักฐานหลายรอบแต่ให้ความร่วมมือไม่มากพอพูดง่ายๆคือการตั้งข้อหาเพิ่มเติมแบบติดปลายนวมนั่นเองเพราะว่าอันที่จริงเนี่ยถ้าจะเอาความผิดเชิงบัญชีอ่ะมันไม่ควรไปถึง 115 กระทงด้วยครับถ้าถามผมนะไอ้เรื่องที่ไม่ให้ความร่วมมือเนี่ยผมคิดว่าทีมกฎหมายของซิตี้มีโอกาสแก้ต่างให้ชนะได้หรือต่อให้ผิดจริงแก้ต่างไม่ผ่านมันก็คงไม่ใช่บทลงโทษที่ร้ายแรงขนาดนั้นนะครับเพราะว่า main หลักที่มันสู้กันจริงๆเนี่ยคือ2หมวดแรกมากกว่าข้อที่ซิตี้มีโอกาสชนะพรีเมียร์ลีกได้นะครับนั่นก็คือเรื่องของการเนียนอัดฉีดเงินจากบริษัทเจ้าของให้บริษัทลูกและมา support สโมสรอีกทีจุดนี้มันมีความใกล้เคียงกับเรื่องของ APT ที่มาจากเงินสปอนเซอร์ในเครือคือจริงอยู่ครับมันไม่ได้เหมือนกันเป๊ะ 100% แต่ที่มาที่ไป มันก็มาจากบริษัทในเครือเจ้าของสโมสรเหมือนกัน ขนาดเลสเตอร์พรีเมียร์ลีกยังแพ้ ขนาด APT พรีเมียร์ลีกยังแพ้ ผมว่ามันก็มีโอกาสเหมือนกันครับที่ทีมกฎหมายซิตี้จะเอาชนะพรีเมียร์ลีกในประเด็นนี้ได้ อย่างไรก็ตามครับ หมวดที่พรีเมียร์ลีกมีโอกาสชนะ คือการจ่ายเงินให้เอเย่นต์แล้วก็โค้ชนักเตะพวกนี้นอกระบบ คือถ้าเกิดพวกเขาหาหลักฐานได้จริง เป็นหลักฐานที่มาแบบชอบธรรมไม่ได้มาจากการแฮ็กเนี่ย ผมว่าถ้าเกิดหาได้จริง อันนี้ถ้าเกิดตรวจพบว่ามีความผิดจริง ยังไงก็โดนลงโทษครับ และมันจะเป็นคนละเคสกับกฎ APT ที่เกี่ยวกับสปอนเซอร์ด้วย ดังนั้นในมุมของผมนะครับคิดว่า 3 หมวดใหญ่ที่ว่ามาเนี่ยมีถึง 2 หมวดครับที่ซิตี้อาจจะชนะได้ และมีแค่หมวดเดียวที่ซิตี้จะแพ้ก็คือการจ่ายเงินนอกระบบ ผมเชื่อว่าท้ายที่สุดนะครับมันคงไม่ถึงขั้นซิตี้ชนะหมดจด 115 กระทงรวด มันก็ต้องมีชนะบ้างแพ้บ้างสลับกันไป แต่อย่างน้อยถ้าพวกเขาลดความผิดในเรื่องของการให้ความร่วมมือ และเงินจากสปอนเซอร์ที่มันมีความคล้ายกับกฎ APT ได้เนี่ยผมคิดว่าบทลงโทษที่มีต่อซิตี้มันคงไม่ได้รุนแรงถึงขั้นขับไล่พ้นลีกนะครับคือการตัดแต้มยังมีสูง เช่นตัด 20 30 40 แต้มอะไรก็ว่ากันไป แต่จะถึงขั้นปรับพ้นลีก ปรับตกชั้นตัด 70-80 แต้มเนี่ยเมื่อมองจากความได้เปรียบตอนนี้ที่ซิตี้ดูได้เปรียบมากกว่าเนี่ยผมเลยมองว่ามันอาจจะไม่ได้รุนแรงขนาดนั้น อันนี้ไม่เกี่ยวกับว่าคุณอยากให้ผลมันออกมาเป็นแบบไหนนะครับผมแค่วิเคราะห์จากสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันเท่านั้น แต่อย่างไรก็ตามอีกจุดที่ซิตี้ก็ห้ามประมาทพรีเมียร์ลีกนะครับคือพรีเมียร์ลีกเนี่ยเขาเสียหน้ามา 2 เคส ถ้าเคสนี้พรีเมียร์ลีกลงโทษได้เบาหวิวอีกนะครับมันก็คงไม่ต่างจากการแพ้ 3 เคสรวด มันอาจจะยิ่งเพิ่มความละเอียด ความพยาบาท แรงกดดันต่างๆ ให้กับพรีเมียร์ลีกที่อยากจะลงโทษซิตี้แบบทวีคูณก็ได้ เพราะถ้าเกิดพรีเมียร์ลีกยังเป็นฝ่ายแพ้ ความน่าเชื่อถือของพวกเขาก็จะหายไป และทำให้มีโอกาสเกิด loophole หรือช่องว่างของกฎได้อีกมากมายหลังจากนี้ท่านผู้ชมคิดว่าแมนซิตี้จะเป็นฝ่ายชนะหรือแพ้ หรือแพ้แต่แพ้ไม่ทั้งหมด ลองพิมพ์บอกกันมาได้เกี่ยวกับเรื่องเคส 115 กระทงนะครับ และถ้าเกิดชอบช่วงบกบอลเด่นแบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางขอบสนามด้วย ช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ